ดูทางเข้าไม้ครับ ชันหน่อยนะครับ นี่นะครับเป็นหมายน้ำไหลครับสวยงามครับ มาเล่นเป็นคัน UL นะครับวันนี้ เป็น PE 0.6 นะครับคัน UL นะครับ แล้วก็ใช้เป็นสายหน้า12 ปอนด์นะครับตัวนี้ ใช้คู่กันกับหมึกเลยนะครับ คัน5ฟุต6ครับตัวนี้คัน UL ลอกเบอร์ 2,000 ครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับจะหาตัวเจอไหม มีฝนปล่อยๆนะครับเดี๋ยวมาใช้เป็นเหยื่อป๊อปดูนะครับตัวนี้ popper 6.5 นะครับ ของมัตตาดนะครับของนาทับนะครับ สวยงามดีครับ มาหาผลงาน ปลากระสูบตัวแรกนะครับในชีวิตของผมเลยนะครับ กับไม้น้ำไหลนะครับ มาติดตามรับชมกันครับ ลองมาหัดเล่นป๊อปดูนะครับ ป๊อปน้ำไหลครับ เดี๋ยวมาต่ออีกที่นะครับ นี่ก็หมายเด็ดครับ น้ำเยอะดีครับตรงนี้ ตีใส่นะครับ จะกัดสปูนหรือเปล่านะครับ เอากัดแล้วครับ โอ้ เอากัดแล้วครับ โอ้ มาแล้วครับ กระสูบตัวแรกของผมครับ เดี๋ยวยกเลยนะครับ กัดสปูนนะครับ โอ้โหตัวอย่างใหญ่ กระสูบตัวแรกในชีวิตนะครับ ตัวใหญ่มากครับ กัดสปูนนะครับ6 กรัมครับตัวนี้ บรรยากาศดีมากครับตอนเย็นน้ำไหล นี่นะครับมีผลงานแล้วครับผม กระสูบตัวแรกครับ คัน UL นะครับกับหมายน้ำไหลนะครับ ตัวแรกในชีวิตครับปลากระสูบเล็ก อย่าปล่อยนะครับตัวนี้ นี่นะครับปลากระสูบตัวแรกในชีวิตของผมนะครับโอ้โห ว่าจะตกปล่อยนะครับ เสียใจด้วยนะครับมันตายก่อนนะครับ เจ้ากระสูบจุดน้อยนะครับ โอ้ แล้วมันเป็นครั้งแรกนะครับขออภัยด้วยนะครับว่าจะตกแล้วปล่อยนะครับไอตัวไม่ใหญ่นะครับ กัดตายก่อนนะครับขออภัยด้วยนะครับ กับหมายกระสูบน้ำไหลนะครับ